ครับวันนี้ผมจะพาไปเบิ่ง นี่ครับสปริงเวย์ครับ นี่ครับ แนวรดน้ำครับสปริงเวย์พี่น้อง นี่ครับ เป็นจั่งซี้พี่น้องเอ้ครับ นี่ครับ สปริงเวย์รดน้ำพี่น้อง เห็นไหมครับผม นี่รดน้ำครับประหยัดพลังงานคนครับ นี่ครับ เป็นจั่งซี้พี่น้อง นี่ครับมาแล้วครับมาแล้วพี่น้องมาแล้ว ครับ ไกลครับพี่น้องไกลครับ ถึงผมเลยครับ นี่ครับ แล้วครับ ครับผม ครับ โอ้เย็นนะครับผมเย็นแล้วครับ ครับเอาคนเลยครับนี่ ครับผมครับ ครับสิ่งนี้พี่น้องครับ ไกลครับพี่น้อง นี่ครับ คนไม่ต้องลดยากครับ ใส่ตัวนี้ ครับ น้ำสปริงเวย์พี่น้องโอ้ผมครับ แรงครับแรงไกลครับคิดไกล พี่น้อง โอ้ มีสิทธิ์น้ำ หดน้ำโอ้ยพี่น้องไกลประหยัดคนครับ นะครับ พี่น้อง นี่ หดน้ำ นี่ครับผมพี่น้อง นี่หดน้ำไก่ ต้องใส่คนยากครับพี่น้องครับ ประหยัด วันนะครับฉีดได้ไก่เลยครับผมโอ้ย ได้ไก่พี่น้อง นะครับ ประหยัดคนครับฉีดได้ไก่ แรงความครับผมนี่ตัวนี้ นะครับตั้งไว้ น้ำเสียบ น้ำใส่ที่นี่พี่น้องโอ้ยหุ่น แห้งครับ แห้งหลายพี่น้อง นี่ มาอีกแล้วครับผมสปริงเวย์มาหอดผมอีกแล้ว โอ้โหถือผมนี่ครับไกลนะครับนี่ครับครับ หอดผมผมยืนอยู่นี่ครับผมแห้ง พี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วเย็นหวาน นี่ ครับ อ๋อเย็นครับเย็นเย็นพี่น้อง นี่ครับ ถือผม นี่ แล้ว โอ้เย็นเย็นเย็นพี่น้องเย็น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 ถือผมครับเออเย็นครับ แห้งครับ